จะไปติดตาม ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับคุณเอิ้นปานระพีครับ เทคโนโลยีสามารถใช้ในการบรรเทาเบาบางเกี่ยวกับเรื่องการจราจรได้อย่างไร ไปติดตามกันครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเทคโนโลยีใกล้ตัวใน ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันค่ะ ในครั้งก่อนๆ เราได้ทราบถึงเครื่องมือที่ช่วยในการรายงานจราจร ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันบนมือถือหรือว่าเว็บไซต์กันไปแล้วนะคะ วันนี้เรามาดูกันบ้างค่ะว่าสังคมแห่งการแบ่งปันและ Social network จะช่วยในการรายงานจราจรและวางแผนการเดินทางได้อย่างไรค่ะ นั่นก็เป็นเพราะว่าสังคมในยุคนี้นะคะ จัดได้ว่าเป็นสังคมแห่งการแบ่งปันข้อมูลข่าวสารแชร์กันทางอินเทอร์เน็ตค่ะ โดยเฉพาะการเผยแพร่สถานะผ่านทาง Social network อย่างเช่น Facebook กับ Twitter แล้วก็ยังมีมือถือสมาร์ทโฟนที่มีความสามารถใกล้เคียงกับคอมพิวเตอร์ทำให้สามารถใช้ติดตามและก็รายงานสภาพจราจรต่างๆได้ โดยการส่งข้อความหรือว่าโพสต์ภาพและวิดีโอขึ้น Social network ส่งไปยังหน่วยงานด้านจราจรต่างๆได้ทันที อีกทั้งหน่วยงานเหล่านี้เองก็มีการรายงานสภาพจราจรไปยังผู้ใช้รถใช้ถนนผ่านทาง Social network เช่นเดียวกัน ถ้าหากคุณขับรถอยู่เจอรถติด อยากจะแจ้งจสร้อยเมื่อก่อนก็ใช้โทรศัพท์ใช่ไหมคะ แต่ว่ายุคนี้ค่ะแค่ทวิตไปผ่านทาง Twitter ที่ twitter dot com slash js ร้อย radio หรือว่าทาง Facebook ที่ facebook dot com slash js ร้อย ในขณะเดียวกันทีมงานของจสร้อยก็จะคอยทวีตรายงานสภาพจราจรและอุบัติเหตุในที่ต่างๆ ให้กับผู้ที่ติดตามอยู่หรือว่า follower ได้ทราบเช่นเดียวกันค่ะ หรือว่าจะติดตาม follow ผ่าน Twitter ของ ลองดู Traffic ได้ที่ twitter dot com slash ลองดู traffic ซึ่งก็จะรายงานทันทีที่มีรถติดเกิดอุบัติเหตุมีฝนตก พร้อมกับลิงก์บอกพิกัดจุดเกิดเหตุต่างๆ มาให้ด้วยนะคะ ปิดท้ายกันที่ Traffy ของ เน็กเทค ค่ะ ซึ่งก็จะรายงานจราจรผ่านทาง Twitter ที่ twitter dot com slash traffy โดยเราสามารถ reply หรือว่าตอบกลับไปยังชื่อ Twitter at Traffy เพื่อร่วมรายงานจราจรได้เช่นเดียวกันนะคะ และล่าสุดค่ะ Traffy ก็เพิ่งเปิดตัวโครงการเครือข่ายตาจราจรหรือว่า Traffy Social Eyes นะคะ ซึ่งก็เป็นการรายงานสภาพจราจรด้วยจากกล้องวงจรปิดหรือว่า ซี ซี ที วี สดๆกันทั่วทุกมุมของประเทศค่ะ ซึ่งภาพจากกล้องต่างๆนี้นะคะ ได้มาจากความร่วมมือจากบุคคลทั่วไปหรือว่าองค์กรที่เข้าร่วมโครงการ โดยการอนุญาตให้ติดกล้องในตัวอาคารในมุมที่สามารถจับภาพถนนได้ เป้าหมายก็คือจะเพิ่มปริมาณข้อมูลในลักษณะของภาพการจราจรจริงบนท้องถนนแบบเรียลไทม์ค่ะ ถือได้ว่าเป็นการร่วมกันแบ่งปันข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม ซึ่งภาพการจราจรที่ได้มาเหล่านี้นะคะ ผู้ใช้รถใช้ถนนเข้าไปดูได้ที่ traffy dot in dot th หรือว่าทางแอปพลิเคชัน Traffy บนมือถือค่ะ ซึ่งทาง เน็กเทค เองเขาก็สนับสนุนให้องค์กรหรือว่าภาครัฐภาคเอกชนนะคะนำภาพที่ได้มาเหล่านี้ไปต่อยอดเพื่อให้เกิดประโยชน์ทั้งทางธุรกิจและสังคมได้ต่อไปค่ะ นี่แหละค่ะ สังคมแห่งการแบ่งปัน แชร์ข้อมูลในเรื่องที่สร้างสรรค์ก็สร้างประโยชน์ต่อส่วนรวมได้ไม่น้อยนะคะ ติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อหาที่นำเสนอไปนี้ได้ที่เว็บไซต์ของรายการ ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส หรือว่าเข้าผ่านทางเว็บไซต์ครอบครัวข่าว ดอท คอม สวัสดีค่ะ